มาครับเจ้าตัวแรงเจ้าฟักคนเดิม กับ ดี ซี หกสิบ มาแล้วเจ้าคอนเทนต์ครับตัวนี้ วันนี้จะได้คอนเทนต์อีกไหม
เรียกว่าคือแต่ว่า
โอ้ว่าเขาต้องบรรยายตลอดยูทูบเนาะ บรรยาย
ตัวนี้สองคันนะครับวันนี้ นี่ หกสิบพัดครับตัวนี้
เป็นนาเป็นนาบอกแง่ไหมเนาะ
มาแล้วครับเสี่ยฟักคนเดิม กับรถคู่ใจของเขา ปีนี้ก็กินข้าวไปแล้วสามไร่ครับ นั่นละ
เขาไปไว้ก่อน ไปไว้ก่อนจอดก่อนเดี๋ยวก่อน
กูห่อนใช่วะ เอายังเมื่อไหร่กับจังที่ละ เมื่ออยู่นั้นพ่อยังเบียดอะ ลงน้ำไปตั้ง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  หรือปิดเขาเจ้ พอปิดเขาแล้วเห็นแต่จอดโอ้ย
ยังอีกละ ฝนให้อย่างไรมือขึ้นนี่มั้ย
รถเรามันสีแห้งแล้วครับนี่เราใส่ สปริงแจ้งนะ เข้าครอบไปแล้วเจ้เนี่ย เขาอีแจ้งแค่นั้นเลยเนี่ย
เราตั้งเนี่ยเราเรียนไว้เนาะ ประทัด
ไปไว้พูด <coughs>